สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนหญ้าเทียมนะครับ ย่านสนามแถวย่านรังสิตนะครับ ก็อันนี้ก็รื้อหญ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เริ่ม ปรับนะครับ ปรับพื้นเดิมนะครับ เพราะว่าพื้นเดิมเนี่ยมันเป็นลูกคลื่นนะครับ แล้วก็มีหลุมมีบ่อบ้างนะครับ เราก็ต้อง มาตรฐานของเราเราก็ตีจะสังเกตได้นะครับ เราตีเป็นเอ็นใยแมงมุมนะครับ เพื่อที่จะปรับพื้นให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ก่อนที่ จะปูหญ้านะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยนะครับดูนะครับเป็นใยแมงมุมตี คือพอปรับ เปลี่ยนหญ้าแล้วเนี่ยเราก็อยากให้สนามเนี่ยนะครับ ก็คุยกับลูกค้าตรงๆนะครับว่า เออเราอยากให้สนามมันเรียบนะครับ เพราะว่า ลูกค้าจะได้ติดสนามของท่านด้วย แล้วก็ผมเวลาที่เปลี่ยนหญ้าไปแล้วเนี่ย ผมจะได้ อันนี้ส่งนะครับว่าเปลี่ยนหญ้ากับเราแล้วคุณภาพงานออกมาดีนะครับ เรียบ น่าเล่นอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนะครับ ก็ ต้องบอกว่าเราก็ ดูแลนะครับให้นะครับเรื่องของ ระบบการทำพื้นนะครับ แล้วก็คอยมาปูหญ้านะครับ ออกมาเนี่ยพื้นจะได้เรียบนะครับ เรียบไม่มีหลุมนะครับ เพราะว่าเวลาปูทีนึงเนี่ยนะครับหญ้าเทียมก็จะอยู่กับท่านอีก หลายปีนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่มาเล่นกับท่านเนี่ยจะได้มีความสุขนะครับพอเราเสียเงินไปแล้วนะครับ เพิ่มอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้คุณภาพสนามเนี่ย ดูดีขึ้นอีกมหาศาลเลยนะครับ ผมบอกได้ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนอีกหลายที่นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆลงคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ ลงคลิปเรื่องของเปลี่ยนหญ้าเนี่ยนะครับ ที่จริงเราทำมาหลายหลายที่แล้วเยอะแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ไม่ได้ลงคลิปเฉยๆนะครับ เพราะว่างานสร้างใหม่ก็ พอดีไปลงงานตัวที่สร้างใหม่ซะเยอะนะครับ ไอตัวที่ เปลี่ยนหญ้าเนี่ยเราก็เลยยัง ลงน้อยนะครับ แต่ว่างานที่เราเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วเนี่ยหลายสนามนะครับ แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนอีกหลายที่นะครับ ก็ดูนะครับว่านะครับไล่เป็นสวยงามเนี่ยนะครับ อันที่ผมเคยพูดว่า หญ้าเนี่ยนะครับทอมานะครับ มันก็จะทำให้ลดรอยต่อ นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ยังมีอะไรมีข้อมูลสอบถามมาได้เลยนะครับ ยินดีนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ